สวัสดีครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นความเคลื่อนไหวของการประชุมสภามหาวิทยาลัยที่คุณจะต้องดู เพราะคุณจะบอกไม่รู้ไม่ได้ กับรายการ Council News ข่าวสารจากสภา ในวาระการประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ การประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมที่มีวาระไม่มากนักนะครับแต่มีการพูดคุยและได้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในหลายประเด็นนะครับ ในการประชุมตามปกตินั้นท่านอธิการบดีจะต้องรายงานต่อสภามหาวิทยาลัยว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นได้มีมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการในประเด็นไหนไปบ้างนะครับในครั้งนี้ก็มีประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยหลากหลายประเด็นนะครับขอยกตัวอย่างนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ขอชื่นชมกับ บุคลากรนะครับแล้วก็นักศึกษาที่ได้รับรางวัลนะครับต่างๆในปีนี้นะครับอาทินะครับขอทางสกอนะครับร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการวิจัยหรือสกวนะครับได้มอบรางวัลนะครับซึ่งอาจารย์ของเราได้รับรางวัล สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที อาร์ เอฟ โอ เอช Clarivate Analytics Research Excellence Award นะครับก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตรายังมีซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือได้รับรางวัล สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที อาร์ เอฟ ซี เอช อี Scopus Young Researcher Award นะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์จากคณะศึกษาศาสตร์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่ได้รับรางวัลนี้และได้เข้ารับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และท่านอธิการบดีนะครับก็ได้รายงาน สถิติเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็คือในรอบปีที่ผ่านมานะครับการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุนั้นไม่มีนะครับแต่ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บบ้างนะครับแต่ไม่มีการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุในมหาวิทยาลัยนะครับและพบว่าอุบัติเหตุจากการจราจรลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือนักศึกษาของพวกเรานะครับที่ใช้มอเตอร์ไซค์กันจำนวนมากนะครับได้ลืมกุญแจที่เสียบคาไว้อยู่ที่ที่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ไปทำธุระของตัวเองนะครับแล้วรปภ.มีการได้รับแจ้งจากรปภ.รปภ.ของเราไปพบบ้างนะครับรวมแล้วนะครับ หนึ่งพันสิบ คันครับซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะครับ และก็บุคลากรนะครับของเราได้ฝากบ้านกับรปภ.ไว้นะครับเก้าสิบห้าหลังนะครับในช่วงที่ท่านเดินทางไปที่อื่นนะครับเรามีแขกสำคัญสำคัญมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยหลายต่อหลายครั้งนะครับรปภ.ก็ได้เข้าไปดูแลรักษานะครับได้ดูแลอารักขานะครับจำนวน สี่สิบสอง ครั้งนะครับอาทิเรื่องของท่านรัฐมนตรีบ้าง ทูตหรือว่า แขกจากต่างประเทศบ้างนะครับซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมในโอกาสต่างๆนะครับ แล้วก็ได้รับแจ้งนะครับ call points นะครับที่อยู่ตามจุดต่างๆในมหาวิทยาลัยจำนวนมากเนี่ยนะครับเราได้รับแจ้งเหตุผ่านทางช่องทางนี้ไม่น้อยนะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครั้งนะครับในรอบปีนะครับแล้วก็ได้ใช้ระบบวงจรปิดนะครับในการที่จะช่วยเหลือหรือติดตามนะครับกรณีเกิดเหตุต่างๆเนี่ยรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครั้งนะครับซึ่งก็เป็นสถิติที่พวกเราได้มีการพัฒนาแล้วก็นำเอาเรื่องต่างๆนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำมาใช้นะครับก็ขอให้ บุคลากรได้ร่วมกันรณรงค์นะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในเรื่องที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัยของบุคลากรและนักศึกษาของพวกเราด้วยนะครับ งานสำคัญอีกอันหนึ่งที่ท่านอธิการบดีได้พูดถึงนะครับก็คือเรื่องของตลาดนัดหลักสูตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดนัดหลักสูตรที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอีสานนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่ามีมีหน่วยงานแล้วก็จำนวนบูธมากที่สุดมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากที่สุดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่รัฐบาลนะครับได้มีการประกาศว่า ได้มีการลงนามความร่วมมือสร้างเศรษฐกิจชีวภาพหรือ Bio Economy นะครับภายใต้โครงการสานพลังประชารัฐนะครับซึ่งในได้มีการทุ่มงบประมาณทางด้านเศรษฐกิจชีวภาพซึ่งภูมิภาคอีสาน จะเป็น ภูมิภาคหลักนะครับและมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะร่วมในการผลักดันโครงการ Bio Economy นี้นะครับ อีกอันหนึ่งกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ Massachusetts Institute of Technology หรือ เอ็ม ไอ ที นะครับโดยหน่วยงานที่ชื่อว่า เอ็ม ไอ ที Sana และก็คณาจารย์จาก Harvard Medical School นะครับได้จัดงาน KKU M-Health Bootcamp and Hackathon นะครับก็ปรากฏว่าได้มีการแข่งขันและมีการประกวดเป็นที่น่าชื่นชมนะครับก็ปรากฏว่ามีทีมที่ชนะเลิศการประกวดก็คือทีมศรีนครินทร์ Dream Team นะครับได้สร้างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Hospital Smart Queue App นะครับซึ่งก็ตอบโจทย์ ในการที่จะดูแลสุขภาพในการเข้าคิวของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งนะครับและที่สำคัญที่ท่านอธิการบดีได้พูดถึงและก็ไฮไลท์สำคัญก็คืองานใหญ่ๆที่มหาวิทยาลัยจัดนะครับก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะครับงานคืนสู่เหย้าเรารักมขครับแล้วก็อีกอีกงานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงานระดับนานาชาตินะครับก็คืองาน Khon Kaen International Marathon นะครับซึ่งเป็นงานครั้งที่สิบสี่แล้วซึ่งมีผู้เข้าร่วม มากเป็นประวัติการณ์ทำลายสถิติจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับ ในรอบ สิบสาม ครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ถือว่ามากที่สุดนะครับเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน คนที่เข้าร่วมวิ่งในการวิ่งระยะไกลนะครับแต่ถ้ารวมฟันรันด้วยแล้วนะครับก็จะมีผู้เข้าร่วมถึง สามหมื่นหกพัน คนโดยประมาณนะครับนั่นก็จะเป็นรายงานของท่านอธิการบดีครับ สภามหาวิทยาลัยนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการพิจารณาในวาระตามปกตินะครับนอกจากเรื่องของรายงานทางการเงินนะครับรายงานเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆแล้วนะครับซึ่งเป็นวิธีการในการรายงานผล การดำเนินงานทางด้านการเงินและการลงทุนของมหาวิทยาลัยในรูปแบบใหม่นะครับ ตามนโยบายของสภามหาวิทยาลัยซึ่งก็เป็นการชี้ให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยมี สมรรถนะด้านการเงินนะครับแล้วก็ความมั่นคงทางการเงินที่ยังอยู่ในสถานะที่ดีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ารูปแบบของวิธีการในการรายงานผลนั้นเป็นการรายงานผลในเชิงก้าวหน้าและเชิงรุกมากขึ้นนะครับที่ตามนโยบายของสภามหาวิทยาลัยนะครับ และสภามหาวิทยาลัยนะครับก็ได้อนุมัติระเบียบมหาวิทยาลัยขอนแก่นว่าด้วยการกลั่นกรองโครงการลงทุนนะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าในแต่ละรอบปีงบประมาณนั้นนะครับมหาวิทยาลัยได้มีการลงทุนในโครงการต่างๆเนี่ยนะครับจำนวนมากอาทินะครับก็คือการก่อสร้างอาคารใหม่นะครับการสร้างสาธารณูปโภคสำคัญสำคัญการซื้ออุปกรณ์สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องการเรียนการสอนและการวิจัยนะครับ เพื่อที่ให้การลงทุนนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสภามหาวิทยาลัยจึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบที่เสนอในครั้งนี้นะครับให้มีการกลั่นกรองโครงการลงทุนก่อนแต่เฉพาะมูลค่าการลงทุนที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับที่ให้มีผ่านคณะกรรมการชุดนี้ส่วนที่ต่ำกว่านั้นก็ให้เป็นไปตามระบบงบประมาณปกตินะครับซึ่งก็ถ้าเกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ระบบงบประมาณปกติก็จะต้อง ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับตามระบบของระเบียบว่าด้วยการลงทุนนี้นะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัตินะครับก็คือความร่วมมือนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจะพัฒนาทีมกีฬาวอลเลย์บอลหญิงครับนั่นก็คือ มหาวิทยาลัยจะมีกระบวนการในการรับนักกีฬาที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลนะครับจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีโครงการในการรับนักกีฬาเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าส่วนใหญ่โครงการนั้นจะเป็นการรับนักศึกษาที่เป็นกีฬาประเภทบุคคลนะครับหรือที่มีที่ไม่ใช่เป็นทีมใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเรารับที่เฉพาะกีฬาประเภททีมแต่รับจำนวนคนเข้ามาได้น้อยนะครับก็คือไม่ครบทีมเนี่ยเขาก็จะซ้อมไม่ได้นะครับก็จะเราก็จะดูแลเขาให้มีความสามารถทางกีฬาเนี่ยให้ก้าวหน้าต่อไปไม่ได้นะครับแต่ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเราจะรับนักกีฬาที่เป็นลักษณะมาเป็นทีมนั่นก็คือถ้าเข้ามาในจำนวนมากนะครับเราก็จะรับโดยการนำร่องครับกับโรงเรียนหนองเรือวิทยานะครับซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่มี นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับแล้วก็มีติดทีมชาติติดติดทีมเยาวชนแห่งชาตินะครับก็จะเข้ามาร่วมในการที่รับเข้ามาเรียนในคณะศึกษาศาสตร์นะครับสาขาพละศึกษานะครับโดยวิธีพิเศษนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะสามารถที่จะซ้อมกับรุ่นน้องที่อยู่ที่โรงเรียนมัธยมหนองเรือวิทยานะครับแล้วก็ซ้อมอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คาดหวังว่าจะเป็นทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลที่จะป้อนเข้าสู่ระบบของทีมเยาวชนแห่งชาติและทีมชาติต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นนักกีฬาอาชีพได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเราจะนำร่องกับโรงเรียนหนองหนองเรือวิทยานะครับแต่เราก็ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับโรงเรียนอื่นนะครับที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับทำให้เราสามารถที่จะเปิดว่าถ้ามีโรงเรียนไหนที่มีทีมวอลเลย์บอลหญิงและมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่ที่มีความสามารถก็สามารถที่จะเข้าเรียนในโครงการนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งก็จะพร้อมที่จะขยายไปยังโรงโรงเรียนอื่นๆในอนาคตนะครับ และสุดท้ายนะครับซึ่งก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่งของการประชุมสภามหาวิทยาลัยนะครับสภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติแนวทางนะครับในการที่จะให้การประชุมสภามหาวิทยาลัยนั้น เป็นไปในรูปแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเพื่อประหยัดกระดาษนะครับเนื่องจากมีเอกสารจำนวนมากและก็ มีการเนื่องจากเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นได้มีความก้าวหน้าและก็บุคลากรหรือกรรมการสภานั้นก็ มีอุปกรณ์ที่สามารถเข้าถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับสภามหาวิทยาลัยก็ ให้สำนักงานสภามหาวิทยาลัยกำหนดวิธีการนะครับก็มีมตินะครับว่าให้มีการ เริ่มใช้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคู่ไปในระหว่างนี้ก่อนกับระบบเอกสารนะครับเป็นเวลา สาม เดือนนะครับเพื่อที่จะทดสอบระบบแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มากที่สุดนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นในส่วนที่เป็นวาระลับครับการประชุมลับนะครับก็จึงเป็นระบบเอกสารตามปกตินะครับซึ่งก็มีเป็นจำนวนน้อยนะครับสิ่งที่สภามหาวิทยาลัยได้มองถึงความก้าวหน้าสำหรับการประชุมและก็สำหรับการพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ และนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของการประชุมสภามหาวิทยาลัยประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการประชุมในครั้งนี้นะครับหรือต้องการติชมรายการนี้สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ